โอเค
โอ เคนะ
นะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Mac
แม็กมีทีวี
Min ทีวี
เย้
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันอีกแล้วนะเกมชื่อว่าอะไรมิน
Territorial
.io
I
นะซึ่งเกมนี้นะคะมันเป็นเกมจำลองว่าเราเนี่ยเป็นประเทศประเทศหนึ่งใช่ไหมมินอ่าแล้วเราเนี่ยจะต้องไปแข่งกับหลาย ๆ ประเทศเลยเป็นร้อยๆประเทศเลยเยอะๆเต็มไปหมดเลย เราจะต้องชนะให้ได้ ซึ่งมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราจะต้องกดตรงสีดำนี้ เปลี่ยนชื่อได้อ่าสมมุติเราตั้งชื่อว่าอะไรมิ้น
แม็กมิน
อ่าแม็กมินใช่ไหมอ่าโอเค แล้วเราก็กด done เลย เสร็จแล้วมันจะมีสองอันให้เลือกก็คือ multiplayer สีเขียวแล้วก็ single player สีฟ้า ทุกคนห้ามกดสีเขียวต้องกดสีฟ้า เพราะว่าถ้าเรากดสีเขียวมา มันจะยังไง
มันจะยากมา
มันจะยากมากเลยถ้าเราเล่นยังไงแล้วก็แพ้เพราะพี่แม็กเคยเล่นประมาณร้อยรอบแล้วแพ้ตลอดเลยกดสีเขียวเนี่ย
ก
เราต้องกดสีฟ้า อ่า เห็นไหมมันจะมี map ให้เลือกนี่เป็น map นี่ตอนนี้เราเลือก map ยุโรปนะ แล้วก็นี่สามารถปรับระดับความยากได้ สมมุติตอนนี้อยู่ที่ easy ถ้าใครอยากแบบโอ้โห professional และอยากได้ยากๆก็กดไปทางขวาเยอะๆเลย มันจะเป็น very hard เลย แต่ถ้าใครอยากได้ง่ายๆ แบบพี่แม็กก็กดไปทางซ้าย กดกดให้เลยแค่ easy พอ <coughs> และเสร็จแล้ว มันจะมีให้เลือกด้วยว่าจะแข่งกับกี่ประเทศนะ เราเนี่ยก็สามารถเลื่อนได้เลยเออเราก็เลื่อนเลย แต่ตอนนี้พี่แม็กอยากได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อ่ะนะ ก็แล้วก็เราก็กดสตาร์ทเลยสีเขียว มาแล้วเราก็เลือกเลยว่าประเทศเราจะอยู่ตรงไหนอะให้ประเทศเราอยู่ตรงไหนดีมิ้นเลือกเลย
ให้ประเทศเราอยู่ตรงนี้
อ่ะมิ้นเอาตรงนี้นะ อ่ะ เวลาเรากดปุ๊บ อ่ะ อ่ะ อันนี้เราก็กดไปเลย แล้วก็กดสีเขียวนี่ เห็นไหมประเทศเรามาแล้ว เสร็จแล้วถ้าเราอยากฟันเราก็กดที่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็กดรูปฟันดาบ เห็นไหมประเทศเราใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหมมิ้น เสร็จแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆเลย จนกว่าประเทศเราจะติดกับอะไรประเทศนี้
ประเทศอื่น
อ่า เวลาเราติดกับปุ๊บ เราก็กดไปที่ประเทศเลย ถ้าเราอยากฟันเขานะ อยากฆ่าเขา แล้วก็กดที่ดาบเหมือนเดิม เห็นไหม เราจะเริ่มสงครามกับประเทศเขาอ่า เราชนะ แล้วก็มี leaderboard ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่หกสิบกว่าห้าสิบสี่สิบสามสิบแล้ว เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งเราอยู่ที่หนึ่งวู้วู้วู้มา มา เรากดหลาย ๆ ประเทศเลย กดตรงนี้แล้วก็ฟัน กดตรงนี้รูปดาบ อ่า อย่างนี้เลย มา เรามาลองเล่นเยอะ ๆ กันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นไง อ้าวเดี๋ยวหยุดก่อนนะอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันเหมือนเกมหนอนเลย Wormate dot io ใช่ไหมที่เราเคยรีวิวไปในคลิปนี้
นี่เล
อ่าเพื่อนๆสามารถไปดูได้เลยนะว่าเราเล่นยังไงไปเพื่อนๆ
ย
ต่อต่อ อ่ะ พี่แม็กมีเรื่องอะไรจะมาบอกฮะก็คือสมมุติเราเจอเกาะนี้ใช่ไหมเราอยากไป ไปซื้อเกาะแล้วก็กดไปที่เกาะเลยแล้วก็กดห้ามกดรูปฟันดาบนะกดรูปเรือ
ใช่แล้วต้องกดที่เรือ
ใช่กดที่เรือเห็นไหมมันจะมีเรือมาแล้วก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยไปอยู่ตรงนี้เลยอ่ะต่อไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ อ้าวเฮ้ยเราชนะท่านผู้ชมอ่าเราชนะแล้วเห็นไหมประเทศเรานี่กินเกือบทั้งโลกเลยอ่ะเป็นประมาณนี้ถ้าเราอยากรู้ได้ว่าเราเล่นแล้วมันเป็นยังไงบ้างก็กดไปที่นี่เลยตรงรูปออกแล้วก็กด อันแรกนะอันบนสุดแล้วเห็นไหมมันมีด้วยกราฟว่าคะแนนเราขึ้นแค่ไหนพุ่งแค่ไหน เรามี balance ด้วยว่าประเทศเราแข็งแรงเยอะไหมเห็นไหมตอนที่เราปรับอันนี้ขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันแบบว่าพุ่งขึ้นเลยแล้วก็มี ด้วยว่าเฮ้ย เราเนี่ยชนะไหมเห็นไหมเราชนะเลยเห็นไหมเราแบบว่ามีส่งเรือไปกี่ลำอะไรอย่างเงี้ยเรากินประเทศได้กี่ประเทศอย่างเช่นเรากินประเทศได้สิบแปดประเทศส่งเรือไปสามลำ แล้วก็เห็นไหมเราชนะเลยเพราะว่า ไม่มีคนมากินเราเลยสักเปอร์เซ็นต์อ่านี่เราก็ชนะจริงๆอ่ะ เราจะเล่นอีกรอบหนึ่งตอนนี้มิ้นอยากเล่นใช่ไหมอ่ะอยากเปลี่ยนชื่อประเทศไหม
อยาก
เอาเปลี่ยนประเทศเป็นอะไรดี MacMintTV ฮะอ่า ใช่ไหม MacMintTV อ่ะกดอันนี้เลยอยากได้ความยากแค่ไหน อ่ะโอเคสตาร์ทเลยนะ
Yes.
มาไปเลือกเลย มาพูดอะไรก็ได้เลยเพราะตานี้
Go go
บินเล่นน่ะ
go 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 go
ตานี้บินเล่นน่ะ
go this way.
อ่ะไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
Go.
ใกล้สุดๆ เอาเฮ้ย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  เอาเราชนะท่านผู้ชม อ้าวเราชนะ ไหนดูสิ โอ้ตอนนี้เราไม่โดนใครกินเลยแล้วก็เห็นไหม ตัวเลขเราพุ่งเลยนี่
ความแข็งแกร่ง
ความแข็งแกร่งเราพุ่งเลยนะซึ่ง เดี๋ยวพี่แม่จะซูมเข้าไปให้ดูว่าตรงไหนเนี่ยคะแนนเราพุ่งแบบพีคมากที่สุดแบบพุ่งตรงเลยอะซูม ใช่มันแบบพุ่งแบบพุ่งแบบตรงขึ้นไปอย่างนี้เลยอะ เออแล้วผู้ชมแสดงว่ามีเล่นเก่งอ่า ก็เป็นประมาณนี้สำหรับเกมอ่า Territorial dot io นะฮะก็เป็นไงฮะ เหมือนเกมหนอน Wormate เลยใช่ไหมอ่าแล้วก็มันฝึกอะไรไหม
ฝึก ก็น่าจะฝึกอยู่นะ
อ่าฝึกอะไร
ฝึกสมองค่ะ
สมองแบบว่าเราเราต้องแบบ เฮ้ยเราต้องกดตรงไหน ถ้าเรากดไปที่ที่ไม่ติดเราอ่ะมันจะไม่ได้เราจะแพ้เราต้องกดตรงนี้เราต้องกดตรงนี้อะไรอย่างนี้เนาะ อ่าแล้วก็เป็นประมาณนี้ฮะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe และ
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ด้วยนะคะบายบาย